อ่ะต่อไปฮะ เดี๋ยวจะไม่ได้พูดเรื่อง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย แล้วความแรงมันอยู่ไหน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย งั้นเหรอ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ เมื่อวานผมรู้สึกว่ามันไม่สุดนะครับ วันนี้เราจะไล่เก็บให้หมดแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย มันน่าสนใจไหม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย ผมไม่ขอลงลึกนะ เจ็ดพันหกร้อย เพราะว่าสเปคอะมันเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที โอ ซี โอเคไหม มันคืออย่างนี้จริงๆ ถามว่ามันอยู่ในช่วงไหน มันอยู่ช่วงนี้ อาร์ เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที แรงน้อยกว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย และ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย นั้นแรงน้อยกว่า หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที มันอยู่ระหว่างกลางตรงนี้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย อ่า บางคนบอกว่าอาจจะมี อาร์ ดี เอ็น เอ สาม อาร์ ดี เอ็น เอ สาม โอเค อันนี้ผมเชื่อ เอส พี สองศูนย์สี่แปด เท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที แต่แรงกว่าเดิม แสดงว่า ไอ พี ซี ดีขึ้น ถูกต้องไหม เอส พี คือ Stream Processor ถ้าใน NVIDIA เนี่ยเขาจะเรียก CUDA Core RAM แปด กิกะไบต์ ยี่สิบแปด บิต เท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที อีก สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย อ่ะ ผมใช้คำว่าไม่ถูกวิจารณ์เยอะ คือราคา ราคากับประสิทธิภาพอยู่ในเชิงที่เอาตัวรอดได้ เชื่อไหม คือมันไม่ได้แรงขึ้นหรอก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ยที่มันรอดเนี่ยเพราะมันถูก คือมันแรงประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที แต่ราคาหมื่นหมื่นเดียวอะแล้วก็กินไฟน้อย กินไฟประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ สมมุติมีคนถามครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti versus อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ตัวไหนดี เรามาคุยข้อดีข้อเสียกัน สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แพงกว่า สี่ห้าพัน อันนี้คือราคากลางนะ แรงกว่า ห้าถึงสิบ เฟรม ต้องวงเล็บด้วยนะ สอง คือจุดที่มันวัดยากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ คือ เอฟ เอส อาร์ เจอกับ ดี แอล เอส เอส คือด้วยความที่มันไม่มีเกณฑ์เหมือนกันไง หมายความว่าถ้าเกมนั้นรองรับ ดี แอล เอส เอส คุณก็จะจะเปิด ดี แอล เอส เอส ถ้าเกมไหนที่รองรับ เอฟ เอส อาร์ คุณก็จะเปิด เอฟ เอส อาร์ ดังนั้นเนี่ยมันจะวัดกันยาก เพราะมันไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่า ดี แอล เอส เอส ภาพดีกว่า เพราะใช้ Tensor Core โอเค อันเนี้ยผมเห็นด้วย แต่บางเกม เอฟ เอส อาร์ ก็ภาพดีกว่านะ แล้วแต่เกม แล้วแต่เกมไม่พอนะ แล้วแต่ patch ของมันด้วย อย่างเช่น Last of Us เมื่อก่อนก่อนอัพ patch ดี แอล เอส แม่งสวย พออัพ patch มาแล้ว ดี แอล เอส ไม่สวยก็มี ดังนั้นวัดยาก วัดกันยาก แต่พลังดิบ ผมบอกเลยว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แรงกว่าเพียง ห้าถึงสิบ เฟรม ในพลังดิบนะ แต่แพงกว่า สี่ห้าพัน สี่ห้าพัน เนี่ยจะเป็นค่า frame gen แล้วก็ Ray Tracing นะครับ ข้อเสียจริงๆแล้วของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย คือ Ray Tracing ในใน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ยไม่แทบไม่พัฒนาขึ้นเลยดังนั้นน่ะ ถ้าคุณจะเล่น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ควรเปิดเลยแล้วกัน ไม่ควรเปิด Ray Tracing เลย เพราะมัน drop เอฟ พี เอส เยอะจริงๆ ค่ายแดงทุกตัวไม่ถูกกับ Ray Tracing แต่คุณ save เงินได้ สี่ห้าพัน ไง ยกตัวอย่างเกมหนึ่งครับ ส สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ครับ เล่น เอส พี ดี ครับ ทู เค ครับ อันนี้ ดี แอล เอส บี แอล ครับ balance นะ อันนี้ เอฟ เอส อาร์ บี แอล ครับ ปรับภาพเป็น Very High ครับ ทันนะ ทันนะ อันนี้ปรับภาพเหมือนกันคือ Very High ครับ อันนี้เปิด Frame Gen ครับ อันนี้ไม่มี เอฟ จี ให้เปิดครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย ภาพก็คือ Quality ใช่ไหม Quality กับ Ray Tracing เนี่ย ปรับที่ Very High เปิด Frame Gen เท่ากับเท่าไหร่ครับจำได้เลยนะ ร้อยห้า เฟรม อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ปรับภาพ สอง เค เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ปรับค่า Very High ปิด อาร์ ที เท่ากับ ร้อยห้า เฟรม คือพูดง่ายๆคือถ้าคุณอยากจะเล่น Spider-Man จริงอ่ะคุณต้องถ้าถ้าคุณอยากได้เฟรมเท่า สี่ศูนย์ศูนย์ Ti อ่ะคุณต้องยอมปิด Ray โอเคปะแต่ถ้าคุณอยากฝืนเอา อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย เปิด Ray Tracing จริงๆ อย่างเกม Spider-Man เนี่ย มันรองรับ Frame Gen อันนี้เราก็ต้องเปิด Frame Gen อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย โดนเต็มๆนะเกม Spider-Man เนี่ย ผมเปิดเหมือนกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ทุกประการ แต่ไม่มี Frame Gen frame rate เหลือ สี่สิบ เฟรม เห็นยัง ต่างกัน สองจุดห้า เท่า เคลียร์นะ นี่คือความแตกต่างระหว่าง สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti กับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ถ้าเกมไหนรองรับ Frame Gen ถ้าเกมไหนรองรับ ดี แอล เอส เอส แม่งต่างกับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเจ็ดหกนี่เคลียร์นะครับ เจ็ดหกก็จะมีแบบหมื่นนิดเนี่ย เห็นไหมราคาหมื่นเดียวก็รอด ราคาหมื่นสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยหมื่นสี่ร้อยเนี่ยก็รอดหมื่นห้าร้อยอะไรมาเนี่ยเออหมื่นสองร้อยหมื่นหนึ่งห้าร้อยเดี๋ยวรอเดี๋ยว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 ก็ได้มาทำให้คอมเซ็ตเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ตอนเนี้ยจับคู่กับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ เซตเนี้ยสองสองเจ็ดเก้าศูนย์ รับเองลดหน้าร้านเนี่ยเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยอันนี้ผมพูดแบบจากใจคนไม่อวยนะ นี่คือคอมที่ดีที่สุดใน iHAVECPU
เรื่องเลนะ
ในงบ สองหมื่นหนึ่งพัน
ทูเค
เว้ยคุณดูผล test เองแล้วกัน Hogwarts Legacy อย่างที่ผมบอก ดังนั้นนี่คือ ทู เค ผมเปิด เอฟ เอส อาร์ ทู ที่ Balance นะครับ แล้วการปรับภาพตรงนี้เป็น High ทั้งหมดเลย ก็เล่นได้ ร้อย เฟรม กินไฟ หนึ่งร้อยหกสิบสาม วัตต์ตามที่มันบอกอยู่ที่ประมาณ ร้อย กว่าเฟรม นี่ถือว่าเล่นได้แล้วนะ มีคนบอกพี่เปา สองหมื่นหนึ่งพัน อะ ไฟ เอ็ม อะ ได้ปะได้ ทู เค on เอ็กซ์ ทู เอฟ เอส เอ เอ ครับ Very High เฮ้ย อยู่คนเดียว ร้อยสามสิบ เฟรมนะ แรมกิน สิบ กิก แรมการ์ดจอกิน ห้า กิก เฮ้ย มันโอเคนี่นา มันไม่ได้แย่เนี่ย โอ้ย เหมือนเฟรมมันแบบ โอ้ย มันโอเคเลยว่ะ เจ็ดสิบห้า เฟรม ทู เค แปดสิบ เฟรม แปดสิบสอง เฟรม แปดสิบ โอ้โห ทู เค เสือ สองหมื่นหนึ่งพัน กูเลยจะเชื่อ กูต้องคิดเอง เฮ้ย เอาดี ต่อไปคือ Apex Legends ครับ ไปดูครับจะเป็นยังไงครับ นี่คือ ทู เค ปรับแม่งสุดทุกอัน โอ้โห แล้วลงมาครับคุณเสือฮะ ทู เค ร้อยห้าสิบ เฟรม งั้นเหรอ สองหมื่นหนึ่งพัน งั้นเหรอ ทู เค แกร้อยเล่น ร้อยห้าสิบ เฟรมแบบนี้เลยเหรอ เอฟ เอส อาร์ ที่ balance อ่ะมา ร้อยสามสิบห้า เฟรม frame rate average ที่ที่ ทู เค นะ เปิด เอฟ เอส อาร์ balance นะครับ เออ เนี่ย ร้อยยี่สิบห้า เฟรม เห็นปะครับ ต่อไปครับ ผมจะให้ดูเอ่อ Forza Horizon ห้า ทู เค กราฟิกเป็น Ultra frame rate ผมมองว่าไม่แย่ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เฟรมสำหรับ ทู เค ครับ นี่คือความละเอียดที่ Ultra เอช ดี ครับ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม แล้วแรมกินเต็มเลยนะแปดกิกนะคุณเสือ เหลือจะเชื่อนะ นี่คือความแรงของเครื่อง สองหมื่นหนึ่งพัน จริงเหรอวะ Forza เนี่ยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti มี frame gen ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม สองร้อย เฟรม ผมถามกลับสิ frame gen ยังจำเป็นอยู่ไหม จาก หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมที่แม่งสูงสูงอยู่แล้วอะมันยังจำเป็นอยู่ไหมเอาลองถามตัวเองดูจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไป สองร้อย จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไป สองร้อยยี่สิบอะเพิ่มมาอีก สี่สิบ เฟรมเนี่ยผมถามกลับดิ แล้วสุดแล้วมันยังจำเป็นอยู่ไหมอี frame generation เนี่ยถามง่ายๆ อันนี้คือเครื่องที่คุ้มสุดของ iHAVE ครับผมบอกเลย สองหมื่นหนึ่งพัน รับเองครับสำหรับ ไอ สาม ครับ ถ้าเป็น ไอ สาม เจ็ดสิบสาม ก็ สองหมื่นสองพัน ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เจ็ดพันหกร้อย ยังไม่ได้ test ครับ สองหมื่นสี่พัน ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ได้ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย F RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ ครับ สิบสาม สี่ร้อย F เจ็ดพันหกร้อย ครับ sink ลมด้วย สองหมื่นแปดพัน เออถูกนะเนี่ย สามหมื่น ได้ ไอ ห้า สาม สี่ร้อย F RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ ด้วย ไอ ห้า สาม ห้าร้อย สามหมื่นสองพัน ไม่แพงนะชุดน้ำสองตอนด้วย สี่สาม ห้าร้อย ถ้า Ryzen ห้าพันห้าร้อยเนี่ย สองหมื่นสามพัน ก็น่าสนใจ Ryzen ห้าพันหกร้อย สองหมื่นห้าพัน ห้าพันหกร้อย X ก็ สองหมื่นหกพัน สังเกตดีๆนะครับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญคือเรื่องชุดน้ำและความร้อนนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเครื่องไหนจาก iHAVE นะ เป็น ไอ ห้า สี่สาม สี่ร้อย เอฟ ขึ้นไปนะ จะไม่ใช้ Stock Cooler เพราะเอาไม่อยู่ ราคาอาจจะบวกเพิ่มขึ้น อาจจะเป็น sink ลม หรืออาจจะเป็นชุดน้ำอันเนี้ยก็ว่ากันไป แต่จะไม่ใช้ Stock Cooler เด็ดขาด แล้วก็ อาร์ ห้า ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ไอ้พวกนี้น่าจะมีไม่มี sink เริ่มมา หรือว่าขึ้นไปพวกนี้ เอ เอ็ม ดี ก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดูที่ชุดระบายความร้อนด้วยจะสังเกตเดี๋ยวผมจะใส่ชุดน้ำให้ตลอดเลย สามหมื่นสองพัน นี่คือราคาแบบชุดน้ำหมดแล้วนะ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน ลองเลือกดูครับ โอเคตามนี้ รู้มือ bye bye เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ bye bye ครับ สวัสดีครับ